สวัสดีค่ะ P'KAE Channel มาแล้วค่ะ EP นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการแก้เสื้อของผู้หญิง การแก้ทรงเสื้อของผู้หญิงจากเสื้อทรงแบบนี้ ทรงผู้ชายไซส์ M ทรงผู้ชายให้แก้เป็นไซส์ S ทรงผู้หญิงมีส่วนเว้าส่วนโค้งแบบผู้หญิงเรานะคะ ลองดูซิว่าการเปลี่ยนเสื้อแบบเนี้ยให้เป็นทรงผู้หญิงเราทำยากง่ายแค่ไหน แต่พี่เก๋บอกเลยไม่ยากค่ะ ดูตาม step ที่พี่เก๋ทำเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า การที่จะทำเสื้อทรงผู้ชายให้เป็นเสื้อทรงผู้หญิง เปลี่ยนจากไซส์ M เป็นไซส์ S ผู้หญิงนี่คือ หลังจากการวัดไซส์เสื้อนะคะ เราต้องวัดหมดเลย เราต้องรู้ เราต้องแก้หมดทั้งตัวไหมนั่นนะคะ ไม่ใช่ว่าแก้เฉพาะจุดแค่ด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหลือไหล่เหลือแขนอะไรอย่างนี้ไว้ ไม่ใช่นะคะ อันนั้นคือการแก้ทรงเสื้อที่ผิด เราต้องวัดไหล่เนี่ย อันนี้พี่เก๋ขีดไว้แล้ว ก็คือรู้แล้วว่าต้องเอาไหล่ขึ้นขนาดไหน ความยาวแขนแค่ไหน ด้านข้างเอาเข้าแค่ไหน แล้วก็ความยาวของเสื้อเนี่ยเอาขนาดไหน เราวัดเสร็จสรรพให้เรียบร้อยเลยนะคะ จากลูกค้าแล้วเรามาทำการขีดเพื่อเป็นแนวทางก่อนค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกเรากลับตัวเสื้อ เอาด้านในออกมา แล้วเราก็มาวัด เริ่มจากไหล่เลยค่ะ ไหล่นี่คือไหล่ผู้หญิงส่วนมากจะอยู่ระหว่าง 10 เซนถึง 12 เซนส่วนมากจะอยู่ประมาณนี้ แต่ของลูกค้าพี่เก๋นี่คือ วันนี้พี่เก๋จะเอาไหล่เข้า ความยาวไหล่นี่คือจากคอตรงนี้ถึงไหล่ 10 เซนครึ่งค่ะ ขีดไว้เลย ตรงนี้นะคะ 10 เซนครึ่ง แล้วก็มาร์คแขนไว้ด้วยค่ะ เพื่อเราจะจำได้เวลาที่เราประกอบ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขีดตามแนวเสื้อเดิมนะคะ โค้งไปตามแนวอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ตรงจักระแล้แบบนี้ โอเค พี่เก๋ขออนุญาตเปลี่ยนชอล์กนะคะ เพราะว่าสีไม่ค่อยออก โอเค เปลี่ยนสีชอล์กเป็นสีชมพูแล้วกัน ขีดตรงนี้เลยค่ะ ตามโค้งมาตามนี้เลยค่ะ สวยๆ มาตามโค้งไหล่เดิม เนี่ยค่ะ อย่าลืมมาร์กตรงนี้นะคะ เพื่อเราจะดูแลว่าแขนกับไหล่เราต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน ตรงนี้ก็เหมือนกัน ขีดตามลงมาเลยค่ะ เพราะเราจะคว้านตรงนี้นะคะ คว้านตรงนี้เพื่อประกอบใหม่ แล้วก็เหมือนกันค่ะ ใช้ไม้บรรทัดวัดตรงๆสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ แขนเขาเอาความยาวขึ้นจะอยู่ตรงนี้ พับหนึ่ง หลังจากนั้นก็ ชายเสื้อ เอาขึ้น3นิ้ว พี่เก๋ได้ทำการวัดไซส์ลูกค้ามาแล้วนะคะ ความยาว ประมาณนี้ แล้วก็ขีดเส้นล่าง เส้นหนึ่ง ก็ ขีดเส้นข้างบน เส้นหนึ่ง โอเค แล้วก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ทีนี้ ทำไหล่ ปลายแขน ชายเสร็จแล้วก็จะมาเป็นด้านข้าง ด้านข้างลูกค้าต้องการ ยึดเอาส่วนเว้าเป็นหลัก ยึดเอาส่วนเว้าเป็นหลัก ลูกค้าต้องการส่วนเว้า ลูกค้าต้องการเอาเข้านิ้วครึ่ง เราขีดนิ้วครึ่งจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ นิ้วครึ่งแล้วเราขีดเส้นตรงเลยค่ะ ขีดเส้นตรงมาแบบนี้ แล้วการที่เราจะเอาเข้า เราต้องวัดจากลูกค้าเสร็จสรรพให้เรียบร้อยนะคะ ว่าตรงนี้ลูกค้า สะโพกของผู้หญิงเรามันจะผายออก เอวตรงช่วงนี้ลำตัวมันจะเข้า แล้วก็สะโพกตรงนี้จะผายออก เพราะฉะนั้นตรงสะโพก เราต้องเอาเข้าน้อยกว่าตรงส่วนเว้า ตรงลำตัวตรงนี้ แล้วพี่เก๋ได้วัดจากไซส์ลูกค้าแล้ว ตรงสะโพกตรงนี้ ตรงชายเสื้อ จะอยู่ที่ เอาเข้านิ้วหนึ่ง แล้วเราทำวิธีนี้เลยค่ะ เอาไม้บรรทัดเรา ไม้บรรทัดยาวเอียงมาอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวพี่เก๋ขยับมาใกล้ๆให้ดู เห็นชัดใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ ตรงชายเสื้อตรงสะโพกของผู้หญิงเราเอาเข้าตรงนิ้วหนึ่งพี่เก๋ขีดเส้นใหม่ตรงนี้แล้วนะ แล้วเราจะ เอาไปถึงตรงนี้ส่วนเว้าจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็เอียงขีดมาตรงนี้เลยจากตรงนี้มา เอียงมาหาเส้นด้านในตรงนี้เลยค่ะเอียงมาตรงนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เอียงออกมา มันจะได้เส้นแบบนี้ ตรงใต้จักแร้เราจะไม่เอาเข้าถึงตรงนี้นะคะ ถ้างั้นมันจะกินตรงจักแร้แล้วมันจะอึดอัดค่ะไม่ใช่ให้เราขีดมาอย่างนี้เอียงมาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็โค้งมาอย่างนี้ค่ะ เนี่ยโค้งมาอย่างนี้นะคะ โอเค ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะโอเคพี่เก๋ทำให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง คือความชัดเจน ตรงนี้วัดมาก่อนนิ้วครึ่งเพราะว่าส่วนเว้าตรงนี้นิ้วครึ่ง ส่วนวัดมาตรงนี้เลยค่ะนิ้วครึ่ง แล้วก็ขีดมาอย่างนี้เลยตรงๆนิ้วครึ่งอันนี้คือเทคนิคของพี่เก๋นะคะ เพราะว่างานออกมาแล้วก็ สวยนะ ลูกค้าก็บอกสวยนะลูกค้าจะมีลูกค้าประจำลูกค้าอะไรตลอดเลยเขาบอกว่าสวย พอเราวัดตรงนี้เข้ามานิ้วนึงนะถัดจากตรงนี้เข้าเพราะตรงนี้จะเป็นส่วนสะโพกสะโพกผู้หญิงเราจะผาย แล้วก็เอียงมาตรงนี้เลยค่ะเพื่อไปหาส่วนเว้าของลำตัวลำตัวจะอยู่ตรงนี้เอียงมาอย่างนี้เลยค่ะ เอียงมาอย่างนี้เลย แล้วตรงนี้ เราก็โค้งไปตรงจักแร้ เนี่ยค่ะเราจะได้แบบนี้เลย โอเคเรามาดูวิธีสเต็ปต่อไปค่ะคือการตัดผ้า ชายผ้า ตัดตรงนี้เลยค่ะ ตัดพร้อมกันเลย ทั้งสองชิ้น เส้นล่างอยู่ตรงนี้ ตัดข้างล่างเส้นล่างเลยค่ะ ตัดข้างล่างเส้นล่าง ประมาณนิ้วหนึ่งทบผ้าเท่ากัน ประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ อย่าลืมบอกไป ตรงปลายแขนตรงเนี้ย จะเอาเข้าประมาณนี้ จะเอียงมาอย่างนี้ใช่ไหม เราสามารถ ตัดตรงนี้ได้เลยค่ะ ผ้ายืดแบบนี้เราไม่ต้องไปเลาะค่ะพื้นที่เรามีเยอะ เราตัดออกมาอย่างนี้เลยง่ายๆเนี่ยอ้ามาอย่างนี้ได้เลยนะคะ คว้านแขน ตามเส้นนี้เลยค่ะตัดออกมาจากเส้นนี้นิดนึงประมาณเกือบๆ1 เซน เนี่ยค่ะตัดออกมาตามนี้เลย
เห็นชัดใช่ไหมคะอย่างนี้เลย โค้งมาตามเนื้อผ้าที่เราขีดไว้เลยค่ะ
วิธีแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัดแบบนี้ค่ะ นี่มาอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ตัวแขนก็ออกมาแบบนี้ เหลือตรงบ่า แล้วทีนี้เราก็มาตัดตรงบ่าเพิ่ม ตามเส้นที่เราได้ขีดไว้ โอเค ตัดเสร็จแล้ว คือใช้ได้ทั้งสองวิธี แต่อย่าลืมนะคะ ต้องระวังเวลาตัด ต้องระวังใช้มือเราเคลียร์เช็คด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปตัดส่วนอื่นของเสื้อได้ค่ะ พี่เก๋ลืมบอก อีกเทคนิคหนึ่งในการแก้ตรงแขนเสื้อ ลูกค้าต้องการเอาแขนเสื้อขึ้น หนึ่งพับใช่ไหมคะ หนึ่งพับนี้แต่ว่าตะเข็บพอมันเป็นแบบนี้แล้ว มันสวย เพราะเราไม่มีจากแบบนี้ พี่เก๋ก็เลยจะใช้วิธี แทนที่จะตัดตรงนี้ขึ้น พี่เก๋จะเอาตรงบ่านี่ค่ะ ขึ้น 1 นิ้วแทนนะคะ พี่เก๋จะตัดตรงนี้แทน พอตัดตรงนี้ออก ตรงนี้ก็จะสั้นขึ้น ก็จะเป็นพอดีพี่เก๋จะใช้เทคนิคนี้ค่ะ นิ้วหนึ่ง ตรงนี้นิ้วหนึ่ง ขีดมาตามแบบนี้เลยค่ะ โค้งตามวงแขนเดิมเลยค่ะ โค้งตามเขาเลย แบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครมีไม้บรรทัดแบบโค้งอะค่ะ ก็จะดี ก็จะโค้งสวย แต่แบบนี้เราก็ทำให้สวยได้ค่ะ แล้วค่อยๆขีดมา แบบนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นโค้งมาอย่างนี้เลย แล้วพี่เก๋ก็จะวางแขนสองแขนซ้อนกัน โดยที่ฝั่งนี้วางแบบนี้ ฝั่งนี้วางทับแบบนี้ ให้ตะเข็บฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ แบบนี้ ฝั่งนี้แบบนี้ ตรงนี้ก็ เป็นด้านนอกทั้งสองชิ้น วางแบบนี้เลยค่ะ เอาให้ตรงกันนะคะ ให้ตรงกัน เพราะพี่เก๋จะตัดตรงนี้ครั้งเดียวไปเลย จะได้ทั้งสองแขนในครั้งเดียว วางแบบนี้เลยค่ะ พี่เก๋ก็จะตัดตรงนี้ไปเลย ครั้งเดียวเลยค่ะ โอเค ก็จะได้อย่างนี้เลย สองชิ้น โอเค อย่าลืมนะคะ สีด้ายกับสีเสื้อต้องเป็นสีเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราแยกชิ้นส่วนอะไรของตัวเสื้อออกมาหมดแล้ว เรามาเริ่มการประกอบตัวเสื้อเข้าใหม่ อันดับแรกโดยการประกอบแขนเข้ากับไหล่เลยค่ะ จำไว้นะคะที่เรามาร์คขีดเส้นไว้ บ่าฝั่งนี้ ให้คู่กับแขน อันนี้ที่เรามาร์กไว้ค่ะ กับเสื้อแล้วก็ เนี่ยค่ะ บ่าไหล่ตรงนี้ คู่กับแขน เรากลับตัวเสื้อแต่ว่าแขนเราจะเอาด้านที่มีที่เรามาร์กไว้อะด้านในนี่ค่ะ ขึ้นข้างบน ใส่กันอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเข็มกัด เข็มหมุดกลัดไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็
ไล่แขนกับตัวเสื้อใส่กันอย่างนี้นะคะไล่มาอย่างเงี้ย นี่ค่ะเราก็เริ่มการโค้งเลย
อันนี้เป็นจากโพ้ง5เส้นก็คือทั้งโพ้งทั้งเย็บในตัว ลำดับต่อไปเราจะมาโพ้งด้านข้างนะคะ ทำการโพ้งเลย ตามนี้เลยค่ะ โพ้งมาเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่เรามาร์ค ผ่าข้าง มาไม่ถึงนะคะ เราจะเลี้ยวออกก่อนถึงเส้นผ่าข้างสักประมาณ2เซนค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ตามเส้นที่เราขีดไว้เลย
ตัดเส้นผ่าข้างออกตรงนี้นะคะ เพราะเราหลังจากตัดตรงนี้เสร็จเราจะนำตรงผ่าข้างไปโพ้งอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าเสื้อตัวไหนไม่มีเส้นผ่าข้าง เราไม่จำเป็นต้องมาทำแบบนี้นะคะ เราสามารถโค้งยาวลงมา จนสุดปลายได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราผ่าข้างไว้ พี่เก๋ไปทำการโค้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเรามาทำการเย็บ ที่เราโค้งมาด้านข้างนะคะ พี่เก๋จะเย็บซ้ำอีกรอบนึง เพื่อความแน่นมากขึ้นของตัวเสื้อ เริ่มตรงนี้เลยค่ะ เย็บลงมา เย็บจนมาถึงที่เรามาร์กเส้นขีดเส้นที่เราจะอ้าตรงนี้ไว้นะคะ เย็บมาถึงตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ย้ำตรงนี้ค่ะ ย้ำล็อกไว้ กับการผ่าข้าง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เย็บมาถึงเส้นนี้ค่ะ ที่เรามาร์กไว้ เราก็ย้ำตะเข็บโอเค ทีนี้ก็จะเป็นชายเสื้อนะคะ ความยาวที่เราจะเอาความยาวขึ้น เรามาทำการเย็บตรงผ่าข้างนี้ก่อนเลย อันดับแรก พับตรงผ่าข้างนี้เข้ามาประมาณ1เซนค่ะ เราก็ทำตาการเย็บทับ ที่เราโค้งไว้ มาเลย ตรงนี้คือแบะอ้าไว้นะคะ พอมาถึงตรงนี้ หมุน มังตรง มาทับฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็พับลงประมาณ1เซนค่ะ พับยาวลงมาอย่างนี้ แล้วเราก็เย็บทับ โอเค เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ด้านนอก ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พับชายเสื้อวิธีการพับก็ตามนี้เลยค่ะ 1เส้น 2เส้น 3เส้น พับแรกเอามาเส้นที่1เส้นล่างสุด แล้วก็พับขึ้นมาจากเส้นล่างสุดตรงนี้ เอามาใส่เส้นบนสุดเลยค่ะ แล้วเรา ก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ โอเค เราก็มาทำการเย็บเลยค่ะ เย็บชายเสื้อเลย นี่คืองานที่เราทำใหม่เมื่อกี้นะคะ ลำตัวนะคะ จะมีเส้นเว้า แต่ว่าปลายชายเสื้อก็จะบานออกนิดนึง เพื่อรับกับสะโพกของเรา ไหล่ก็จะแคบ แล้วก็ แขนก็จะสั้นขึ้นนะคะ ลักษณะตัวเสื้อก็จะเป็นไซส์ S ละทีเนี้ยสำหรับผู้หญิงตัวเล็ก